ฝนตก เย็นนี้ฝนตก ดูเมฆนะครับ ครึ้มไปทั่วเลยครับทุกคน ยินเสียงฟ้าร้อง โอ้โห เสียงสนั่นเลย ก็พามาดูบรรยากาศช่วง ฝนตอนฝนตกนะครับทุกคน เมื่อวานตอนเย็นก็ตก ตกเหมือนกันนะครับ วันนี้ตอนเย็นก็ตก นะบรรยากาศดูเมฆครับ โอ้ฟ้าร้อง ฝั่งนู้นไม่ตกนะ เออ เมฆมันพัดไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทางทิศตะวันออกฝั่งนู้น ที่อื่นเป็นไงบ้างครับฝนก็น่าจะตกเช่นกันเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะ ลุกไปดูบรรยากาศชายทุ่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเจอกันตอนเช้านะครับทุกคน ฝนตกมาแล้วครับพี่น้อง ตอนเย็นวันพฤหัสฝนตกแล้ว เนี่ย มาแล้วเด้อฝนมาแล้วที่อื่นเป็นไงบ้างครับฝนตกไหม สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่องปั่นกินเที่ยวออนทัวร์ เมื่อเย็นนี้ฝนตก ฝนตกดีดีมากนะครับ ตกมาสองวันแล้ว วันนี้ก็ออกมาที่ ทุ่งนา ก็มาดูบรรยากาศที่ตกเมื่อคืนนะ ตั้งแต่ตอนเย็นเมื่อวันพฤหัส นี้ก็เช้าวันศุกร์ ก็เดินออกมาสำรวจดู บรรยากาศทุ่งนา ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมง หกโมงกว่านะครับ ดูแล้วบรรยากาศเขียวขจี สดชื่นมากครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้ บรรยากาศซักคราวก็ อากาศดีครับ ช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆอย่างเงี้ย นะ ฝนฟ้า คอยดูเย็นนี้ว่าฝนจะตก อีกไหมนะครับ ดูน้ำ มองไปตรงไหนก็ดูสดชื่นมากครับ ยิ่งฝนตกเมื่อตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น ฝนฟ้า วันนี้ดูแล้วสดชื่นครับ ยายทวดตื่นแต่เช้า เต้ไหม ดาวมือผมกระเมง เด็กๆ ไหนเด็กๆไปโรงเรียนกันแล้วบ่